ขอกราบสวัสดีชาวไทยกันทุก คนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราจะไม่เราจะไม่มาเล่นเกม วันนี้ ถ้าใคร ถ้าใครอยากคุยกับผมก็ ก็โหลดแอป แอปหรือเกมนี่แหละ นี่ ออนไมค์อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะ บอกแล้วว่าแอปเขาโคตรดี สามารถสร้างแฟนคลับไม่ต้องเลยน่าจะรู้ๆกัน เดี๋ยว นี่ผมสร้างแฟนคลับ นี่ เนี่ย ถ้าใครอยากสมัครทีมงานก็สมัครไปเฉยๆแหละ เหนื่อยมาก อันหนึ่งใส่ชาร์จไม่เข้าใส่ชาร์จเข้าแล้ว ตอนนี้มีคนเข้าร่วมสามคน นี่ตรงนี้ แพนกวิน ถ้าใครอยากสื่อสารกับผมก็ นั่นแหละ ถ้าใครอยากเข้าแฟนคลับผมก็นี่ได้ เนี่ยนะ นี่นี่ ไอดีหรือเปล่า นี่ครับ ไอ ดี ผมลองใส่กัน นี่ ไอ ดี ผม ถ้าใครอยาก มา เข้าร่วมก็เข้าร่วมได้อย่าลืม อย่าลืมให้ค่าห้าดาวให้กับแอปนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ ในใต้คอมเมนต์โอเค นี่ อันนี้ผมอัดตอนเช้านี่เนี่ย ผมลงทุนตื่นแต่เช้าเลยเนี่ย เนี่ยขอบตาดำเลยเนี่ย ช่างมันเถอะ เป็นไม่ได้เกี่ยวเลยหรอก อืม คนสวยอะไรมั่งเนี่ย กระดาษฮะ ว้าว ลูกชายพระเจ้า โอ้เจ๊ มันเป็นปืนกลเลย นี่ เออไม่ต้องอิจฉา นะ ไม่ต้องอิจฉา เออช่างมันเถอะ เออนั่นแหละ ให้โต ถ้าใครนับทันกัน คนที่ผมไม่ชอบคือ คนที่ผมไม่ชอบ มึง รักจัง ดุย ไม่กี่ น้ำ นมสด มัน นี่ ก็จะเวลสี่แล้วเนี่ย แรงมากว่ะ เดี๋ยวขอรับก่อน เดี๋ยวลืม นี่นี่ เย่ บวกมาแค่นิดเดียว เออ น่าจะไม่ต้องวนมาก เอาแค่นั้น มีแค่นั้น มีแค่นั้น เออ มีแค่นั้น พูดเพื่ออะไรเนี่ย เวลสี่ เวลห้า เวลหก เวลเจ็ด เวลแปด เวลเก้า ไม่ใคร ช่างมันเถอะ อันนี้แค่จำลองเฉยๆยิ้มเข้ากลุ่มผม อันนี้พวกนี้ผมสร้างเอง สองเนี่ย ถ้าใครก็ อยากเข้าร่วมตรงนี้ก็ นั่นแหละ เอิ่ม อย่าลืมใส่รหัสด้วยนะ ใส่ตรงนี้ ดูนะ นี่ใส่ตรงนี้ นี่ เขียนว่าค้นหา ไอ ดี และชื่อ ให้น้องก็ นี่ กดไปเลย แล้วกดเข้าร่วม แค่นี้ก็ไม่มีอะไรแหละ บ๊ายบาย